สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่อง Bird Today วันนี้มาใน playlist ของ BT ไม้ประดับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูบอนสียักษ์ปักหลั่นนะครับ ซึ่งได้น้องมาตอนแรกเนี่ยมาในนามทศกัณฐ์แต่ว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมากลับกลายเป็นยักษ์ปักหลั่นซะงั้นนะครับอ่าดูลักษณะของน้องนะครับ มันยังว่าอยู่ทำไมดูแปลกๆ ต้นบอนสีต้นเนี้ย ผมได้ทำคลิปออกมาแล้วทั้งหมดสามคลิปนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สี่เนาะ ผมจะแปะ ลิงก์ไว้ข้างล่างในคลิปนี้เลยนะครับว่า พัฒนาการของน้องตั้งแต่คลิปที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่าวันนี้นะครับผมก็จะ เอาน้องเนี่ยขึ้นเขียงนะครับก็คือผ่านนั่นเอง เนาะ ได้น้องมาตั้งแต่วันที่สองธันวาหกสี่จนถึงวันนี้วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาหกห้า ตีไปแล้วก็คือ ห้าเดือนนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่เดือนที่หก วันที่สองมิถุนายนนี้ก็จะ หกเดือนครบหกเดือนพอดีก็จะได้มาแยกแยกเบบีน้องด้วยเนาะเบบีก็ไม่เบบีแล้วแหละดู น่าจะโตแล้วแหละนะครับแล้วก็ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเอาจะล้มต้นหรือเปล่าหรือว่าจะมีจอมไว้อ่า เดี๋ยวผมผ่าดูก่อนนะครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกเฉยๆนะครับว่ามาผ่าต้นนี้เนาะ เดี๋ยวผ่าเสร็จนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาให้ดูอีกทีนึง อ่าย้ำอีกครั้งนะครับก็คือได้มาในนามทศกัณฐ์นะครับบางท่านอาจจะไปเปิดคลิปที่ผมทิ้งไว้ใต้อ่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนี้ย อ่าในในนั้นอ่ะ ก็จะเป็นทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ทุกคลิปเลยนะครับแต่ขอให้จำไว้ว่าไม่ใช่ทศกัณฐ์นะครับเออที่ผมทิ้งไว้ทั้งสามคลิปอยู่ใต้คลิปนี้นะลิงก์ที่ผมทิ้งไว้อ่ะขอให้เรารู้กันว่านั่นเป็นยักษ์ปักหลั่นนะครับก็คือมาเป็นต้นนี้นี่เอง เนาะ เอาละครับเดี๋ยวผมขอเอาน้องไปขึ้นผ่าเลยนะครับ เดี๋ยวผ่าเสร็จแล้วผมจะเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับไปกันเลย นี่ครับผมก็ล้างรากมาแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ผมถือแค่ มือเดียวนะครับ <laughs> อาจจะยุ่งยากนิดนึง นี่คือหัวของน้องนะครับเนี่ย หัว ก็ถือว่า พอใช้ได้อยู่นะครับนี่สำหรับต้นนี้ก็คือต้นเบบีของน้องนะครับผมได้แยกออกมาแล้วเนาะ ต่อไปผมก็จะมาผ่าหัวนะครับดูนะครับ ผมก็จะไปเลียมรากออกให้หมดเลย นะครับนี่คือสภาพน้อง ที่ผ่าน การเอารากออกให้หมดแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เราต้องใจเย็นนิดนึงนะครับอันนี้ก็ถือว่า ยังไม่ ยังไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเล็มออกอีกเนาะระวังเขี้ยวนะครับมีเขี้ยวแล้วก็ มันจะเหมือนคล้ายๆรากอ่อนนะครับดูดีๆนะครับเขี้ยวจะแหลมๆนะครับแล้วก็ ตัดดีๆก็ถือว่าหัวก็ พอพอสมควรนะครับก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนี่คือสภาพต้นจอมนะครับ ตัดโหดมันโหดโกรธใครมา <laughs> แต่ผมก็จะเอาจอมเนี้ย ไปแช่น้ำก่อนนะครับผมจะเอาแช่น้ำน้ำเปล่าไว้เลยผมจะยังไม่เอาลงดินนะครับ จะแช่จนกว่าจะงอกรากนะครับ ก็มีเนื้อนะครับมี มีส่วนของหัวอยู่ติดอยู่นะครับก็คือเป็นเนื้อติดอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เราก็วางใจได้ว่ารากเกิดแน่นอนนะครับส่วนนี้ก็คือหัว ที่ผมตัดมาแล้วเดี๋ยวก็จะผ่าเลยนะครับแต่ขอทำความสะอาดตรงนี้แป๊บหนึ่ง เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็ได้ผ่าชิ้นผ่าแล้วนะครับได้ทั้งหมดยี่สิบสามชิ้น เอ่อผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับแต่ผมจะมาอธิบายอ่าตอนนี้ให้ทุกท่านฟังเลยนะครับ เวลาที่ผมผ่าผมผ่าเป็นชิ้นอย่างนี้แล้ว แล้วผมก็เอาไปแช่ในน้ำ อะไรนะ ผสมกับสารส้มนะครับน้ำผสมกับสารส้ม ก็ แช่ไปแล้วก็คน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 ไปนะครับ ผมได้ล้างน้ำผสมกับน้ำสารส้มเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า รอบ หลังจากนั้นผมก็เอา น้ำผสมกับสารส้มอีกครั้งหนึ่งอ่าสุดท้ายเนาะ พอเราล้างเสร็จแล้วนะครับ สี่ถึงห้า รอบเสร็จแล้วรอบที่หกก็คือ เราก็ลองจับดูชิ้นผลปรากฏว่าผมไปจับแล้วมันไม่ลื่นแล้วนะครับก็คือถ้าเราถ้ามันยังลื่นอยู่แสดงว่ายางมันยังไม่ออกเมื่อยางมันไม่ออกถ้าเราเอามา ไอ้ไปอย่างเงี้ยมันจะเกิดเป็นเชื้อรานะครับ เราต้องเอา ล้างยางให้ออกให้หมดก่อนเนาะ หลังจากนั้น น้ำสุดท้ายจริงๆผมก็เอาผสมกับน้ำยากันเชื้อราแล้วก็แช่น้องไว้ประมาณสิบห้านาทีพอสิบห้านาทีเสร็จผมก็เอาไปผึ่งลม อ่าวางอาจจะอาหากระดาษมารองนะครับแล้วก็วาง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  อย่าให้แห้งสนิทนะครับก็คือให้พอเป็นชื้นๆอ่าไม่ถึงกับชื้นแต่ว่าให้มันหมาดนะครับ ก็ดูว่าน้องชิ้นของน้องมันหมาดหรือยังพอหมาดแล้วอ่าเราก็เอามาวางไว้ประมาณนี้นะครับ อ่านี่คือขั้นตอนการผ่าเนาะ สุดท้ายจริงๆนะครับเราก็เอาฝามาปิดอย่าลืมนะครับติดเทปด้วยนะ แล้วก็ เขียนไว้ด้วยว่าเป็นชื่ออะไรแล้วก็วันที่ผ่านั้นวันที่เท่าไหร่อ่า เราจะได้ บอกพัฒนาการถูกนะว่า อีกกี่วันกี่วันน้องจะงอกนะครับ นี่ผมมีเทปใสมาติดนะครับผมไม่ได้เขียนบนนะ เพราะว่าข้างหน้าเราอาจจะได้ผ่า ชนิดอื่นนะครับเราก็จะอาจจะใช้อันนี้ด้วยเนาะใช้ ตลับเดิมนะครับ นะครับส่วนต้นจอมผมเอาไปแช่น้ำนะครับอย่างที่ผมบอกในต้นคลิปเนาะเอาไปแช่น้ำ ยังไม่เอาลงดินนะครับส่วนเบบี ที่แยกมาแล้วสองต้นผมก็เอาลงกระถางไปแล้วเนาะแล้วก็เข้าตู้อบเรียบร้อย อ่า ครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือพัฒนาการของยักษ์ปักหลั่นนะครับตั้งแต่ รับน้องมาเลี้ยงวันที่สองธันวาหกสี่จนถึงวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปด พฤษภาหกห้า ก็ตีไปประมาณห้าเดือนกว่าๆนะครับ อ่าห้าเดือน เกือบจะถึงหกเดือน วันที่สองมิถุนายนน้องก็จะครบหกเดือน แต่ว่าโดนผ่าซะก่อนเนาะ อ่ะก็ไม่เป็นไรก็สิ้นสุดประมาณห้าเดือนนี่แหละห้าเดือนนิดๆห้าเดือนเกือบหกเดือนอะไรประมาณเนี้ยนะก็สามารถผ่าได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ